ใครที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณ คนที่มาพบคลิปนี้นะคะ เรามาเปิดดูกันนะคะว่าใครกันนะที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณนะคะ จริงๆดูได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีประเด็นนะ สามารถดูได้เลยนะคะ ชึบ โอ้ หนึ่งถ้วยค่ะ คนคนนี้นะคะ เรามองว่าเป็นคนที่มีหัวใจรักที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่หนักแน่นนะคะ ดูรู้ได้เลยนะเนี่ยว่าหนึ่งถ้วยอ่ะ คือเขา มีความอบอุ่น มีความรักที่เต็มเปี่ยมอย่างมากเลยนะคะ คนคนนี้ Justice ค่ะ เป็นคนที่ซื่อตรง เป็นคนมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ มีเหตุผลรอบคอบ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มั่นคงทางอารมณ์มากๆเลยนะคะ และความรู้สึก เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะ อาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกอะนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ มีความจริงจังมากๆเลยนะคะ ในเรื่องความรักและการใช้ชีวิต Queen of Wands ค่ะ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะ ช่างพูด ช่างเจรจา มีเสน่ห์นะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงมากๆเลยนะคะ จะทำกิจการงานใดสำเร็จมีชื่อเสียง มีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นคนหาเงินเก่ง แต่บอกเลยนะคะว่าเขาอะเป็นคนทำแต่งานนะ ออกจะบ้างานนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะรักใครได้ง่ายๆด้วย เป็นคนที่ อาจจะโสดมานานนะคะ หรือเป็นคนที่ นานอะกว่าจะเริ่มมีความรักได้สักครั้งหนึ่งอะนะคะ The Lover ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เขาจะเข้ามาเป็นคู่ของคุณ เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ในภพชาตินี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ต่อให้เขาจะไม่ได้มองใคร ไม่ได้สนใจใคร ก็จะมีคนมาโปรยเสน่ห์ มาจีบ มาตามอ้อยอยู่ตลอดเลยอะนะคะ จริงๆแล้วพื้นฐานคนคนนี้นะ อาจจะชอบเก็บตัวนะ อาจจะไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่เลยทำแต่งาน ถามว่าจริงๆแล้วอะ ตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนถูกใจเขาเยอะมากๆนะคะ อื้อหือ พลังงานแบบดีมากๆเลยนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณ โอ้โห หนึ่งไม้เท้าค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเนี่ย ต้องตาต้องใจมาก เป็นคนที่เรียนเก่งด้วยนะ บอกได้เลยนะคะ อาจจะเป็นที่หนึ่งของห้องเลยนะ เป็นแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลย เป็นที่หนึ่งของชั้น หรือถ้ายังไง คือเป็นคนหัวดีแน่นอน เป็นคนฉลาดนะคะ มีความคิดริเริ่มใหม่ๆได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คนคนนี้เราบอกให้ว่าเขาเป็นคนที่รักความก้าวหน้าค่ะ ชอบความก้าวหน้า ชอบความ เอ่อ เจริญรุ่งเรือง ไม่ชอบอยู่อยู่กับที่ ขึ้นต้นด้วยหนึ่งถ้วยลงท้ายด้วยหนึ่งไม้เท้านะคะ คือดีมากๆนะคะ แล้วไพ่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ Major Arcana นั้นเลยนะ The Lover Justice นะคะ อาจจะมีโอกาสเป็นทนายความเป็นอัยการได้นะ คนคนนี้ประสบความสำเร็จได้แน่นอน เป็นคนมีเสน่ห์และมีเซนส์มากๆด้วยนะคะ อืม ดีสุดๆเลยนะคะ แล้ว เป็นยังไงต่อ เรามาดูต่อกันเลย Knight of Wands ค่ะ โอ้ เป็นคนที่มี passion อย่างมากเลยนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่มี passion หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่อาจมีอายุที่จะไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงานเหมือนเหมือนกัน ห้าถ้วยค่ะ เป็นคนที่อาจจะเคยผิดหวัง เคยผิดพลาดเสียใจมาก่อนนะคะ เป็นคนที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ เขาอาจจะผ่านความผิดหวังเสียใจมาเยอะเลย บางครั้งอาจจะคิดลบบ้างในบางทีนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่ามีสองถ้วย ตั้งอยู่ข้างๆเขา อ่า ควีน ควีนเหรียญค่ะ อืม คนคนนี้นะคะที่ผ่านมานะคะ อาจจะเคยใช้ชีวิตแบบ สนุกสนานไม่จริงจังกับใครนะคะ แล้วก็เป็นเพราะเพราะเป็นคนที่เหมือนเขาคล้ายๆว่ากลัว กลัวความผิดหวัง ไม่อยากจะพบเจอความผิดหวังในชีวิตนะคะ ต้องการความมั่นคงนะคะ อยากให้เรื่องการงานการเงินมั่นคง มั่นคงก่อนนะคะ แล้วถึงจะเริ่มที่จะมีความรักได้ คือเหมือน เขาเป็นคนที่คิดว่าหากการเงินการงานเขาไม่มั่นคงเนี่ย เขาไม่อยากที่จะยังไม่อยากที่จะมีความรักเลยนะคะ เป็นคนที่มีความคิดดีมากๆเลยนะคะ โอ้ Queen of Swords โอ้ พลังงานไพ่ราชินีขึ้นมาถึงสามราชินีเลยนะคะเนี่ย อาจมีพลังงานเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ คนคนนี้เป็นคนจริงจังค่ะ เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เอาจริงเอาจังนะคะ หากพูดแล้วต้องทำให้ได้ The Death ค่ะ โอ้ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเคย มีความรักมานะคะ แล้วก็อาจจะเคยแต่งงานมาแล้วอ่ะ หรือว่าเคย เคยอยู่กินกับใครเป็นเป็นสามีภรรยาเป็นครอบครัวแล้ว หรืออาจจะมีมีน้องเป็น single mom single dad ได้ด้วย คนคนนี้บอกเลยนะคะว่าเคย พบกับความผิดหวังในชีวิตมาจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นไพ่ Death เลยอะนะคะ เป็นไพ่แห่งการสิ้นสุด คือเจ็บสุดๆ เจ็บหนักแบบปางตายนะคะ คนคนนี้ แต่ถามว่าขึ้นมาตรงกับหนึ่งไม้เท้า เขาเป็นคนที่สามารถที่จะพลิก ความเจ็บปวดนั้นให้เป็นพลังได้นะ ไม่ว่าเขาจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ เขาก็เหมือนมีพลังงานใจที่ดีมาก เป็นคน positive คือ ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่ ไม่สามารถที่จะกดให้เขาลงไปได้ หมายถึงว่า <laughs> อุ๊ย คิดถึงอะไรอยู่ หมายถึงว่าไม่มีทางที่จะทำให้เขาจมลงไปที่ที่มืดที่ต่ำได้ เพราะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ มี เขาเรียกว่ามีพลังใจ มีสมาธิ มีปัญญานะคะ เนี่ยบอกเลยนะ Queen of Swords นะคะ Justice นะคะ Queen of Wands ราชินีเหรียญ เป็นคนที่มั่นคงมากๆเลย มั่นคงมี แล้วแถมมีสติปัญญาฉลาดล้ำเลิศนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกดูแคลน แล้วก็เป็นคนที่ ชัดเจนในตัวเอง ชัดเจนในเป้าหมายที่ตัวเองต้องการนะคะ อืม และเขาจะ นี่ค่ะ Judgment ค่ะ การเป่าประกาศนะ จักรวาลได้เป่าประกาศแล้วนะคะว่าคุณเหมาะสมกัน คุณทั้งคู่จะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ไพ่ที่ขึ้นมาสามารถอ่านด้วยได้ด้วยนะคะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยหาคุณอาจจะเป็นคนที่คุณเคยจบเคยเลิกกันไป เคยมีปัญหาพูดกันไม่รู้เรื่องก็ได้นะ ที่แบบเป็นคุยกันถึงเรื่อง negative อะ แบบว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเลิกไปแล้วอะด้วยนะคะ เขาจะกลับมาง้อ เพราะว่ามันมี Knight of Wands ขึ้นอะ Knight of Wands นี่คืออัศวินไม้เท้าอะเนาะ เป็น เป็นเหมือนพลังงานของ การตามสืบตามส่องตามดูนะคะ แล้วก็มีคนอยากจะเข้ามาง้อเข้ามาเหมือนขอโอกาสอะ นี่ค่ะ Judgment คำป่าวประกาศนะคะ เห็นไหมคะ เทวดาเป่าแตรแล้วนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ เป็นคู่กันนะคะ จะมีโอกาสได้มาเหมือนเปิดตัวเปิดใจเปิดอกคุยกันถึงเรื่องราวที่คอนฟลิกต์ต่างๆที่ผ่านมา Queen of Cup โอเคค่ะ Queen ขึ้นมาครบแล้วนะ ทั้งสี่ Queen คือเป็นคนที่ แบบ รักคุณมากๆ พร้อมมากๆ ในบรรดา Queen ทั้งหมดเนี่ย Queen of Cup เนี่ย เป็น Queen เดียวที่ไม่ลืมคนรักเก่า เป็นคนรักเก่าของคุณ คิดถึงคุณค่ะ คนคนนี้เป็นคนขี้น้อยใจนะ พูดน้อย เหมือนขี้งอนมีอะไรก็ไม่ค่อยพูดนั่นแหละ แต่ว่าเขาคิดถึง เป็นคนเก่าของคุณที่เขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เก้าไม้ค่ะ ไพ่พลังงานนี้นะ บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักอย่างมาก ตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องการงานนะคะ ตอนนี้ค่ะ เหมือนเขาอยากเปลี่ยนงานอะ อยากโยกย้ายแต่ยังไม่ได้งานใหม่นะคะ เหมือนประมาณว่า ถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินก็อาจจะแบบหมุนเงินไม่ทันอะนะ แล้วก็ที่ที่เขาอยู่เขาไม่อยากอยู่เขาอยากย้ายออกมา คือพูดง่ายๆว่าหากเป็นคนไกลจากคุณนะคะ เพราะมีไพ่เดทด้วยเนาะ เป็นต่างชาติได้นะ เขาเหมือนเบื่อกับสถานการณ์ที่เขาอยู่ตรงนั้นอย่างมากเลยอะค่ะ เขาอยาก move อยาก move อะค่ะ อยากย้าย เก้าถ้วย โอ้ เก้าไม้ เก้าถ้วยมาเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะเนี่ย เขาอาจจะมีคนมาเสนอให้เขาแบบเสนอความรักให้เขาเยอะอะ แต่ดูเห็นไหมคะ นั่งกอดอกไม่สนใจใครเลยค่ะ แล้วขึ้นตรงตำแหน่ง Queen of Swords กับ The Lover บอกเลยนะคะว่าเขาเป็นคนรักคุณจริงใจ คุณกับเขาน่าจะได้พบกันแล้วนะ พลังงานของ Death ขึ้นเนี่ย Death แล้ว Judgment เนี่ย พวกคุณเคยพบกันแล้วนะคะ แล้วแล้วมีพลังงานถ้วย ถ้วยที่ล้มอ่ะ เออ คนคนนี้นะ ถึงอยู่ไกลจากคุณนะ แต่บอกเลยว่าเขาอยากกลับมาหาคุณมากๆ ถึงจะคุยกันผ่านทางโซเชียลนะคะ เพราะมันขึ้นเป็นไม้เท้าเนาะ เหมือนจะอาจจะเคยพบเคยเจอกัน แต่ว่ายังไม่เคยเจอตัวเป็นๆอ่ะ มันแบบเหมือนคุยกันทางโซเชียลมากกว่านะคะ คุณคนนี้นะกอดอกนั่งกอดอกเลย เพราะว่าเขาปักหมุดที่คุณแล้ว ขึ้นมาตรงกับ Queen of Swords เขาไม่มองใครแล้วค่ะ สามถ้วยค่ะ มีโอกาสได้วนกลับมานะ คนคนนี้บอกเลย พวกคุณอาจจะเจอกันตามงาน เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เจอกันแบบเหมือนงานสังสรรค์หรือว่าที่เที่ยวที่ปาร์ตี้ที่มันมีน้ำดื่มอ่ะ คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่าอีกไม่นานเขาจะได้เงินปันผล การที่เขาไปเอาเงินไปลงทุนเนี่ยจะมีกำไรนะคะ แล้วก็มันเป็นการวนกลับได้นะสามถ้วยอะค่ะ เห็นไหมคะ มันขึ้นมาตรงกับสามถ้วย แล้วก็ขึ้นมาตรงกับ Death อะเห็นไหมคะ มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะนะคะ เพราะว่านี่ไงจบ The Death แล้วก็วนกลับไพ่วนกลับ แล้วก็มาตรงกับหนึ่งไม้เท้าอีก ไพ่นี่คือแบบ connect กันมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะปัญหาที่เขามีอยู่นะคะ เรื่องการงานเขาจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ งานที่เขาเบื่อหน่ายเขาจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มันต้องจบก่อนจบเลย แล้วเขาจะได้มาเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาจะเดินทางมาหาคุณคนคนนี้ การเงินการงานที่เขาติดขัดอยู่ มันจะปลดล็อกได้ค่ะ คนคนนี้เขาจะได้จะได้รับการเหมือน ได้รับการป่าวประกาศ ได้รับความยุติธรรมนะคะ นี่ไงจริงๆด้วยไพ่ใต้สำรับนะคะ Nine of Pentacles นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนมั่นคงมากๆ และเขาเขามีอายุไล่เลี่ยกับคุณอะถึงถึงอายุต่างกันแต่บอกเลยว่าเหมือนวุฒิภาวะเขายังมีความเป็นเด็กอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เอ่ออาจจะมีอายุไล่เลี่ยกันหรือว่ามากกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหัวใจเขาหรือความคิดวุฒิภาวะเขาอะค่ะ ยังไม่ยังยังเขาเรียกว่าอะไรยังน้อยกว่าคุณ เพราะว่าคุณขึ้นมาเป็นควีนหมดเลยอะนะคะ ทีนี้คนคนนั้นอะเขามีความสำเร็จมามอบให้คุณค่ะ เราว่านะคะ คนคนนี้นะมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะเตรียมของขวัญของฝากหรืออาจจะเป็นเงินทองก็ได้นะ เนี่ยโฮไว้เลยในมือเนี่ยค่ะม้าก็เตรียมออกออกตัวแล้วเห็นไหมคะ เขามีเหมือนมีความรักดีๆ มีความมีของขวัญของฝากอะไรมาให้คุณนะคะ เป็นความที่เขาต้องการความมั่นคงจากคุณ เป็นการที่อยากจะกลับมาขอโอกาสเนี่ยค่ะไพ่ไพ่อัศวินอัศวินเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการง้องอนขอโอกาสได้นะ ใต้ของใต้สำรับค่ะ เรารู้แล้วคืออะไรหนึ่งเหรียญใบนี้ก็คือการที่เขาจะมาขอคุณแต่งงานค่ะ เขาอยากสร้างครอบครัวอยากสร้างอนาคตกับคุณนะคะ เขามั่นหมายคุณไว้แล้วอะเหมือนแบบจองคุณไว้ในใจแล้วอะไพ่ต่อไปเป็นไพ่การรอคอยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่า worth waiting for ค่ะ มันคุ้มค่าที่คุณจะรอคอย คนคนนี้รอแค่แค่ไม้เท้าเดียวที่จะเดินทางมาหาคุณ น่าจะเป็นเรื่องของการงาน ถ้าเขาปลดล็อกเรื่องการงานของเขาเสร็จนะคะ หนึ่งไม้เท้าที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะ เนี่ยก็คือสี่ไม้เท้า เพราะตรงนี้เป็นการรอคอยถูกไหมคะ คนคนนั้นนะ บอกได้เลยเขาอยู่ไกลจากคุณ และเขาก็รอคอยแค่อีกหนึ่งไม้เท้าเดียวให้งานเขาสำเร็จลุล่วง แค่ได้กุญแจดอกนี้มา เขาจะบินมาหาคุณทันทีนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณทันที รักที่คุณเคยให้เขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินทองความรู้สึกความรักนะคะ เขาจะมาตอบแทนคุณค่ะ เขาจะมาตอบแทนคุณทุกอย่างนะคะไพ่ใบต่อไป อืม คนคนนี้หาเงินเก่งมากๆเลยนะคะ อยู่กับเขาคุณไม่มีทางลำบาก บอกได้เลย ไม่มีทางลำบากลำบน เขาคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะ ชอบทำงานค่ะ มีความคิดเรื่อง มีหัวการคิดการค้าเรื่องการงานตลอดเลยอะนะคะ ไม่มีเจ้าชู้ไม่มีวอกแวกบอกให้เลยนะ คนคนนี้รักคุณจริงใจนะคะ ลงดาบปักหมุดไปที่คุณแล้ว เขาแค่รอเวลาเรื่องการงานเขาลงตัวเท่านั้นเอง แล้วเขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอน ต่อไปเราให้ไพ่ Angel บอกหน่อยนะคะว่าคนที่พบคลิปนี้นะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นคนไกลนะ เป็นคนที่จบจากกันไปแล้ว เป็นคนที่อาจจะเคยมีปัญหาพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ หรือว่าเขามีปัญหาเรื่องการงานอยู่ทำให้ช่วงนี้เงียบๆกันไปนะคะ เขาจริงๆเป็นคนที่รักคุณมั่นคงมากๆเลยนะ ถึงจะไม่ได้คุยกันแต่เขาก็ไม่มีคนอื่นเลยนะคะ คนคนนี้นะ อ่ะไพ่ Angel บอกหน่อย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ นี่ไงเห็นไหมคะ Finance and Career อืมการเงินและการงานนะคะกำลังเหมือนมันมี มีปัญหาเกิดขึ้น เงินและงานของเขาอะค่ะกำลังเป็นปัญหาของของความสัมพันธ์นี้นะคะอืมคนคนนี้จะต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย Love yourself first ไพ่บอกว่าให้คุณรักตัวเองค่ะ การเคารพตัวเองทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น และ retreat ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นการกลับคืนย้อนคืนนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องแยกตัวออกจากโลกนี้แล้วนะคะ ไปอยู่กันแค่สองคนอ่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วไพ่ใบต่อไป chemistry ค่ะ คนคนนี้เขามีแรงดึงดูดกับคุณอย่างมากเลย บอกให้เลยนะคะว่า เขาหลงใหลคลั่งไคล้คุณมาก แค่ได้ยินเสียงคุณนะคะ ได้เห็นรูปภาพคุณ คนคนนี้ก็แทบจะอดใจไม่ไหวนะคะ อยากกลับมาหาคุณแล้วอะ ไพ่บอกว่า this is safe for you to love ค่ะ ให้คุณเชื่อใจมั่นใจและเปิดใจนะคะ บอกเลยว่ารักนี้นะคะ เป็นรักของเหมือนเป็น high highest energy of all ค่ะ คือเป็นความรักที่ ถ้าเป็นคู่กันตรงนี้นะ บอกเลยว่าเป็นคู่ที่มีบุญบารมีขั้นสูงสุด นะคะ เป็นคู่ที่ high เอ่อบุญมีบุญมากที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยที่คุณจะรักเขาคนนั้นนะคะ อืม ดีมากๆนะคะ เรามาขอข้อความหน่อยนะที่คนคนนั้นอยากบอกคุณ ขอข้อความ ที่ คนคนนั้นนะคะ อยากจะสื่อสารบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ ข้อความอะไรเอ่ย มีข้อความอะไรจากเขาฝากถึงคุณคะ โอ้ ใบนี้ร่วงออกมา Sometimes I stay awake thinking about you ค่ะ บางค่ำบางคืนเขาก็ตื่นมากลางดึกแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ I wish I could share my good news with you นะคะ ฉันหวังว่าฉันจะได้แบ่งปันข่าวดีกับคุณ นี่ไงคะ เร็วๆนี้เขาจะได้ปลดล็อกและการงานที่มีปัญหาอยู่เขาจะผ่านมันไปได้ I feel you even though we are apart นะคะ ฉันรู้สึกถึงคุณได้นะแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อืม Find out the truth crush me ค่ะ การค้นหาความจริงทำให้ฉันใจสลายและได้สำรับ I know I crossed the line with you ฉันรู้ว่าฉันล้ำเส้นคุณ คนคนนี้เป็นคนที่คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ตรงนี้ดีมากๆ พลังงานใครรับไปเลยนะคะ